ขอบอกไว้ก่อนว่ายุคสมัยของ Free Fire ที่พี่กลับมาเล่นนี่มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะพี่ตามไม่ทันในคลิปนี้ผมก็จะมาแก้ตัวเพื่อจะกู้ศักดิ์ศรีของวัยรุ่น Free Fire ยุคเก่ายุคเดิมนะฮะตอนนี้ผมก็ rank Gold แล้วนะฮะขอท้าไอ้พวก rank แดง rank Grand เดี๋ยวพี่ก็จะตามไปอีกแป๊บเดียว อันนี้ผมขอถามทุกคนที่เล่น Free Fire ในยุคสมัยนี้นะครับทุกคน ชอบลงตรงไหนกันนะครับตรงที่คนลงเยอะๆพี่อยากลงตรงนั้นน่ะตรงที่ฮิตที่สุดก็คือหอนาฬิกาเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับหอนาฬิกานะจะมีคนหรือเปล่าหอนาฬิกาโอ้โหทำไมมันเงียบเหงาอย่างเงี้ย ตรงไหนครับน้องๆที่แบบคนลงเยอะๆบอกพี่หน่อยนะครับ <laughs> เหมือนคนเล่นใหม่เลยกู ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนตำแหน่งใหม่หรือเปล่านะตอนแรกก็คือยุคเก่าๆนะตรงพีซก็คนเยอะมากๆเลยที่ลงนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ <laughs> ลงตรงไหนก็ได้ ที่แบบไม่ตายก่อนนะ <laughs> ใช่ไหมและอยากถามน้องๆว่าเดี๋ยวนี้ปืนอะไรโกงที่สุดใน Free Fire นะครับใครรู้คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำคลิปดูว่าเฮ้ย มันโกงจริงหรือเปล่านะฮะเอ้ยได้ที่เปิด นู่น อะไรวะเขาเรียกว่าโกดังเก็บของใช่ไหมแต่ก่อนผมไม่ชอบปืนAN ยิงยุงนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่กระจอกงอกง่อยจริงๆโอ้ยได้ลูกซองมาด้วยลูกซองเงาที่แบบเวลหนึ่งนะครับเฮ้ย เลือดไม่ลดเอ็นไงเป็นไงตึงนะดิงงเลือดไม่ลดโอ้โห อะไรของกูวะเนี่ยคือมีน้องๆบอกว่าถ้าแบบ มันบอกตำแหน่งอย่างนั้นนะ ของอ่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมแต่มันหายไปแล้วเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งบอกว่ามันเป็น skill ใช่ไหม skill ของตัวละครที่แบบว่ามันสามารถบอกตำแหน่งนู่นนี่นั่นได้ ของที่เรายังไม่มีหรือว่าของที่ดีกว่าที่เรามีอยู่แม่ คนฉลาดแบบโจโจ้มันก็เข้าใจง่ายอยู่เลือดกูมี4อันโอเคมันขึ้นให้เลยแม่ very good skill อันนี้แต่ผมไม่รู้ว่า skill อะไรนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็น skill แบบตัวไหนเว้ยคุณดูไม่รู้ว่าส่วนผมมีก็ skill ฟื้นฟูเลือดนะครับ skill ฮายาโตะ skill วิ่งเร็วของแคลรี่แล้วก็ skill พันเลือดนะครับพันยานั่นเองมันมาจากไหนอ่ะมันเป็นฝรั่งแฝงก่อฝรั่งแฝงอ่ะทุกคนรู้เปล่าหุ้ย XM8 ปืนในตำนานไม่รู้ว่าจะตึงแบบเหมือนเดิมหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปโกดังที่เราได้กุญแจมาแล้วกันนะครับนี่น้องเขาบอกว่าต้องใช้กุญแจนี้เท่านั้นนะครับในการเปิดโกดังต่อ1อันนะฮะโอ้ข้อมูลน้องๆที่น่ารักกันทุกคนนี่แบบสอนพี่เล่นดีมากๆเลยระวังพี่ตึงกว่านะ <laughs> ไม่กลัวพี่ตึงกว่าหรอกครับน้องๆแต่ไม่เป็นไรครับถ้าพี่ตึงกว่าพี่ก็จะมาแบกน้องๆไง ยาฮู อู้ของเยอะของเยอะอันนี้ของดี ว้าวของดีเยอะแยะ โอ้ไรเฟิลปืนนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากเลย มันยังล็อกเป้าอยู่ป่ะคุณดูปืนนี้อยากลองมากเลยว่ามันล็อกเป้าอยู่หรือเปล่านะทุกคนคอมเมนต์บอกพี่หน่อยว่า ปืนคาเนี่ยมันล็อกเป้าเอ้ยมาลองเลยแล้วกันอยากรู้ มีคนมา ปึ๊บ แล้วมันล็อกป่ะ เอ้ยยังไงโคตรตึงดูสิความตึงของพี่อะน้องชายโอ้โหธรรมดาซะที่ไหนแล้วทุกคนก็บอกพี่ด้วยว่าปืนคาเนี่ยมันล็อกเป้าหรือเปล่าหรือว่าต้องอัปเกรดให้ถึงเวล3มันถึงจะล็อกเป้าบอกพี่ด้วยนะครับ น้องๆจะลืมไหมเนี่ยที่พี่แบบถามน้องๆเยอะมากเลยว่ามันต้องอะไรยังไงนะทำไมกูไม่ไปใช้เองล่ะใช้เองเลยละกันน้องๆถึงจะไม่ได้บอกพี่เว้ยเอ้ยคน เฮ้ยไม่ล็อกนี่หว่าคุณดู โอ้โห ไม่ตายฮะไม่ล่วงไอ้นี่มันต้องเจอเพ่น้อง เอ้าไม่ล่วงอุตส่าห์งัดหัวเอ้า เอ้ย เรียบร้อยล่วงไปแล้วหนึ่งคนทำไมมันไม่ล็อกครับคุณดู โอ้โหต้องให้ผู้รู้มาบอกแล้วเป็นอะไรอ่ะมันไม่ล็อกเป้าวะ ช่วยผมด้วยมันไม่ล็อกเป้างงชื่ออะไรวะนี่ที่อัปเกรดแล้วกัน แล้วก็ จะชื่ออะไรอีกวะผมว่าจะชื่ออะไรอีกน่าจะแค่นี้แล้วกันไป ลุยกันเลย ยาฮูไป โหฆ่าคนได้แค่2เองเหรอวะเนี่ยน้อยจังอัปเกรดไปเวล3มามันจะล็อกเป้าหรือเปล่านะครับคือตอนที่พี่เล่นตอนนั้นมันยังล็อกเป้าอยู่ตอนนี้ทำไมมันไม่ล็อกมาเวล2แล้วนะ อันนี้ก็งงๆอยู่นะทำไมมันไม่ล็อกเป้าแล้วเครื่องดีดผมไม่มีประเด็นคือตอนนี้เครื่องดีดไม่มีเอ้า ทำไมมี2กุญแจวะงงจัดเลยไม่เป็นไรปล่อยให้งงไป <laughs> โอ้โหมีการยิงโนเนียกันเกิดขึ้นข้างบน เดี๋ยวตั้งไอ้วอลก่อนแล้วกันกลัวตายไม่ล็อกเป้าใช่ป่ะเวล3เอ้า เฮ้ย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  ล็อกป่ะล็อกนะคุณดูล็อกนะ ใช่ป่ะ เอ้ยล็อกว่ะคุณดูล็อกแล้วอ๋อมันต้องเวล3ใช่ไหม มันถึงจะล็อกเป้าโอ้ยเวล3ก็ไม่บอกเอ้าทำไมมันไขไม่ได้อ่ะตรงนี้ทำไมมันไขไม่ได้วะ เอ้า เปิดไม่ได้ชิปหายแล้วกุญแจผมก็มี2อันนี่หว่า เอ้างงเอา งงจัดโอ้วงมาต้องเข้าก่อน อะไรกันครับเนี่ยล็อกผมอย่างนี้เลยล็อกแบบจ้อปากขุมเลยเกินไปหรือเปล่า เอาอันนี้ก็ซื้ออะไรไม่ได้ดูสิมันไม่มีปุ่มขึ้นมาเลยผมกด ที่แบบเคยเอาแล้วมันบั๊กโอ้ยตายแล้วไปดีตายแน่ๆตายแน่ๆเรียบร้อยฮะเครื่องดีดผมยังไม่เจอเลยอะตอนเนี้ยเจ๊งฮะเจ๊งฮะจังหวะนี้เจ๊งมีคนเปิดแล้วเว้ยคนดูมันต้องมีคนแถวๆนี้แหละเราไปดู airdrop ก่อนแล้วกันนะเฮ้ย เอ้ยล็อกเป้าแล้วว่า เสื้อยาจริงๆเลยปกติผมก็คมอยู่แล้วนะ ไม่จะเป็นล็อกเป้า ไอ้ คือมันต้องเวล3ใช่ป่ะมันถึงจะล็อกเป้าอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ป้องโอ้โห โดนเฉยงงงจัดเลยงงงงงงงจัดจัดว่าจะแน่หัวนะเมื่อกี้ก็เลยแบบ ยิงไปเลยละกันกลัวแบบ ไม่ได้คิวอะเนาะ เฮ้ย จะยิงหัวให้ดูครับคุณดู ปุ๊บนิ่งไว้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 มึงนิ่งนิ่งนี่มึง โอ้ยมึงอย่าขยับโป้งเรียบร้อยเห็นไหมโคมเป้า โป้งโอ้โหไม่โดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอามันหลบมันหลบมันหลบแป๊บนึงแป๊บนึงปิ้วโห โคตรตึงอะครับน้องๆอ๋อตึงเกิน เห็นไหมยิงหัวคมกิฟคมกิฟธรรมดาซะที่ไหนล่ะยิงบอทโซคนดูเนี่ย มันไม่มีคนไงผมก็เลยต้องได้ยิงบอทน่ะจำใจเว้ยกูดูจำใจยิงบอทเว้ย แล้วก็เครื่องดีดมันอยู่ไหนวะเนี่ยเครื่องดีดโอ้คลิปนี้สงสัยแบบเครื่องดีดไม่ได้คงต้องเป็นคลิปแบบ เฮ้ยยิงหัวยิงหัว โง่ คงต้องเป็นคลิปของแบบคา ปืนคาอย่างเดียว ดูทรงละ ได้ปืนคาแบบตึงๆคาต้องเวล3เนาะโอเครู้เรื่อง เครื่องดีดไม่มีให้ โอเครู้เรื่องเอาเป็นว่าเดี๋ยวเครื่องดีดก็จะไปแก้ตัวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆชาว Free Fire ที่น่ารักกันทุกคนบ๊ายบายนะครับ